อะไรวะ เฮ้ย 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 ทุกคน นี่คือสิ่งที่ไม่คิดว่าจะออกอะ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะทุกคน โอ้ยกล่องที่แล้วก็ง่ายกล่องนี้ก็ง่ายอะโอ้โห นี่มันเป็นนี่มือทองของจริงอะ
Richman Shop No1เรื่องเติมเกม เติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมเกม PUBG Mobile บนเว็บ เข้าไวมาก มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็ค แถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมยังเติมได้ทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ไลน์เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่ม ที่ Richman Shop เท่านั้นนะ
Hola Buddy มาอีกแล้วนะคะ รอบนี้เป็นเสือโคร่งปะ ลายแบบนี้เขาเรียกเสือโคร่งใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเสือดาวลายมันต้องเป็นวงกลมเนาะ ตัวธรรมดาก็จะเป็นแบบลายเสือธรรมดาสีปกติทั่วไป แต่พอตัวแบบพันเหรียญอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นสีฟ้าไปเลย เฮ้ยเขามีเอฟเฟกต์ตอนว้าด้วยนะ ตอนคำรามอะตัวนี้มีปะ เอาแกคำรามให้เราดูก่อน คือว่า มันน่ารักเชียว กลายเป็นแบบว่าแบบ เป็นแมวไปแล้วเนี่ย เราเป็นเสือนะน้อง ไม่ว้าวเลยดูมืดๆทำไมอ่ะ แต่พูดถึงถ้าเกิดว่าไอ้ตรงส่วนที่มันแบบมีวิบวับวับทุกคนเห็นปะ ตรงที่เป็นลายแบบสว่างสว่างหน่อยอ่ะ มันเป็นลายทั้งตัว เป็นว่ามันจะเท่มากนะ ลายน้อยอ่ะ มันเหมือนลายของมัมมี่ไอ้นี่เลยอ่ะ มัมมี่ฟ้า มัมมี่กลืนล่างอ่ะ โห ถ้าเกิดทำมาทั้งตัวนี่ว้าวมากแม่ ก็ต้องเป็นเสือสีทองแล้วล่ะ ไม่ใช่สีแดงละอย่างนั้นอะ ชุดที่เข้ามารอบนี้น่ารักมาก หนูเห็นตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่ หนูเห็นตอนกลางวัน Little Dragon เหมือนแบบว่าเป็นมังกรน้อยอะ น่ารักอะ แล้วดูดิ ดูกระเป๋าดิ เวล2 เวล1 ไม่ รอบนี้กระเป๋าเวล3น่ารักสุด หมวกก็น่ารัก เข้ากับชุดมากแม่ นี่เราต้องมาอวยเสือปะ ทำไมเรามาอวยชุดล่ะ วันนี้อยากได้ชุดนี้อะ มันจะออกไหมอะ เหรียญ buddy มี 1,476 เหรียญ คือแลกได้แล้วนะเนี่ย คือแลกได้หมดเลยเนี่ย 3 อันเนี้ย แต่อย่าค่ะทุกคนเราจะไม่แลกเพราะว่า เหรียญมันเก็บไว้ได้ใช่ปะ แล้วที่สำคัญอะมันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบแลกกี่เหรียญนะ ตอนแบบิกอะตัวแรสุดอะมันแลก 5,000 เหรียญเลยปะ หรือเปล่านะ หนูจำไม่ผิด ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้อะมันจะเสียดายมาก เพราะฉะนั้นเราเก็บเหรียญไว้ดีกว่านะทุกคน แล้วก็มีชุดนี้เข้ามาด้วย เอาหมวกออกสิ นี่ เหมือนมันเคยมีชุดนี้ป่ะ แต่มันสีอะไรอะตอนนั้นน่าจำไม่ได้อะสีขาวหรือเปล่า อยากให้มันออกนะ แล้วก็ไม่อยากเปิดเยอะด้วย ผมจะเอาเสือแต่ได้มังกร หุยแต่มังกรก็ดี มังกรน่ารัก ชุดมังกรน่ารักจะตาย เปิด 10 UC แบบทีเผลอ ก็ อุตส่าห์หลอกว่าคุยกันอยู่ คือแบบคุยกับคนดูอยู่ GM ไม่เผลอหน่อยหรอ ไปค่ะ หนูว่าเปิดเลยนะ ขอให้ของออกเยอะๆ จะของซ้ำก็ได้ แต่ไม่ซ้ำก็ดี มาออกมาตั้งแต่10กล่องแรกเลย จะขิง ขอขิงอีกคลิปได้ปะ ไม่ค่อยมีแววเท่าไหร่เลย แป้ง เฉียด เมื่อกี้เฉียดอีชุดแดงนั่น ไปกันต่อ ไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้ของกินน่ะ อาหารสัตว์เลี้ยงอะ ไม่ได้ใช้หรอก โอ้ย เสือมันของม่วงเองปะ เออ เสือของม่วง ออกให้เราหน่อย เราไม่อยากเกลือ ออกให้หน่อยดิ เฮ้ยทำไมมันชอบลงอันนั้นจังเลยอะของกินอะ มันชอบลงอาหารอะ หุ้ย เอ้า แล้วเมื่อกี้แบบเผลอกดข้าวพอดีแล้วมันก็ออกมาพอดีเลย อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องแลกชุดนี้ เพราะชุดนี้น่ารักมาก ชุดนี้ออกแล้วนะคะทุกคน กี่กล่องเอง 30 เป็นไง ชุดออกแล้ว พอใจแล้ว ปิด เลิก ล้อเล่น ล้อเล่น เสือ มา อันเนี้ยออกมันต้องออกง่ายกว่าคนอื่นเขาแล้วปะ คือมันควรจะออกง่ายที่สุดแล้วอะ มาเลย กล่องนี้แหละ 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 กล่องนี้ เฮ้ยหนูพูดไปแล้ว ออกมาให้มันแบบ ไม่ออก ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ชุดแล้วไง แค่นั้นก็คุ้มแล้วปะ อะไรวะ เฮ้ย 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 ทุกคน นี่คือสิ่งที่ไม่คิดว่าจะออกอะ คุณพระ เอ้า มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะทุกคน โอ้ยกล่องที่แล้วก็ง่ายกล่องนี้ก็ง่ายอ่ะ โอ้โห เอามือนี้ไปบูชา <laughs> นี่มันเป็นนี่มือทองของจริงอ่ะ <laughs> ไล่ขิงต้องมาละ เอาไป2ไล่ คนดูช็อก อย่าเพิ่งช็อกกันไป มันยังไม่จบ เดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้อีกทุกคน ทำใจกันไว้ดีๆนะคะทุกคน โคตรขิงเลย ไปกันต่อ คือตอนนี้ skin มาแล้ว แต่ว่าตัวมันยังไม่มาไง แล้วมันจะใช้ได้ยังไง มันต้องมีตัวด้วย เฮ้ย ออกซ้ำเหรอ ก็ดี ออกซ้ำก็ดี แต่ว่ากระเป๋าก็น่ารักนะ เอากระเป๋าด้วย กี่เหรียญอะอุ้ย เปลี่ยนเป็น40เหรียญเยอะนะ หนูว่าเยอะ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  เอา ไปต่อ ขอกระเป๋า มันจะออกไหมอะกระเป๋าอะมาแน่ เหรียญเนี่ยมาแน่ มาทุกกระดานเลย จะมีกระดานไหนไหมที่แบบลงแต่ของไม่มีเหรียญอะ เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย 70แล้ว หนูอยากได้กระเป๋าอ่ะ กระเป๋ามันน่ารัก แต่ก่อนจะกระเป๋าอะเสือมาก่อน ไม่มีตัวใส่สกินไม่ได้ค่ะ เนาะ เฮ้ย แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ คือแบบมันก็แค่200เหรียญเองปะ ไม่เอา ซีเรียสก็ได้ ออก ออก เหรียญอีกแล้ว มันเหรียญเยอะจริงเลยว่ารอบเนี้ย ฮ่า ไปกันต่อ กระเป๋ามันจะออกให้เราไหม คือไม่สิเสือเนี่ยมันจะออกให้เราไหม คือเราจะมีโอกาสได้ใส่สกินไหม ฮะ ออกเถอะ มันก็ไม่น่าจะออกยากหรือเปล่าของม่วงอะ เปอร์เซ็นต์ของแดงอะมันออกยากกว่าอีกนะ ไอชุดแดงนั่นก็ยังไม่ออกเนี่ย ชุดเยติแดงอะหนูขอเถอะ ลงทางซ้าย <laughs> มันเริ่มหนักขวาละ แรกๆมันก็ดีอยู่หรอก วิมัน100แล้วอ่ะไม่อยากเปิดเยอะอ่ะรับของก่อนเปล่าสูตรต้องมา ได้ เราทำทุกอย่าง มาดิ รับของก่อน1 2 3 4เราก็กดข้ามใช่ไหมปึ๊บ1 2 3ปั๊บ ข้ามอีกทีนึงปั๊บ หนูว่า <laughs> มันไม่น่าจะดีนะ <laughs> นิ่ง มันยังนิ่ง ไม่อยากแลกอะ <laughs> ไม่อยากแลกมันแค่200เหรียญเองนะ มันจะไม่ออกหรอของอันเนี้ย กดเสือ2ทีแล้วกดออกแล้วกดสุ่มไง1 2แล้วกดออกแล้วกดสุ่ม อันนี้สูตรอะไร <laughs> สูตรอะไร กดเสือ2ทีแล้วกดออกแล้วกดสุ่ม เฮ้ย หุยหุยกระเป๋า มีรอยยิ้ม เกลือแน่นอนพี่เหรอ ก็ไม่เกลือนะคะ <laughs> ออกมาเหอะกล่องเนี้ย มัน150แล้ว คือมันพอแล้ว ไม่ออกก็ไม่ต้องออก มันให้แลกอะ หรอ โอ้มันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะต้องมาแลกของม่วงในขณะที่ของ ไอ้พวกนี้มันออกเนี่ย ถามจริงๆเถอะ วู้ ตื่นเต้น แลกแล้วนะคะ หุย ปืนก็สวยนะ อะไร ไม่จ้า ไม่จ้า ไม่มีคิวฟีดจ้า อย่ามาพูดนะ อย่ามาพูดนะ ใส่เลยอุ้ยอุ้ยชุดน่ารักจังเลยอ่ะ เอาแล้วทีนี้ฉันจะต้อง ทิ้งกระเป๋าทองมาใส่แกเหรอเนี่ย อุ้ย น่ารักจังเลย นี่จ้า อุ้ยทุกคนเห็นนี่ไหมคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ ทำไมตัวมันแค่นี้ เอาใหม่สิ เออ <laughs> มายิ้มมาเป็นแมวเป้าเลย แบบว่าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ คุ้มเลยแหละ เพราะว่าของมันออก แล้วก็สกินใหญ่มันออก คุ้มคุ้มคุ้ม150กล่อง
ตอนนี้ Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย